กัมพูชาฝันเปียก ก็จะเกิดโดนคุมกำเนิดเสียก่อน อุตส่าห์ใช้สิทธิ์เจ้าภาพซีเกมเปลี่ยนชื่อกีฬามวยไทยเป็นคุณเขมร หวังโชว์ให้โลกและจักรวาลนี้รู้ว่าคุณเขมรของข้านี่แหละคือต้นกำเนิดมวยไทย ข่าวการเปลี่ยนชื่อกีฬามวยไทยเป็นคุณเขมรครั้งนี้ได้ออกมาจากสื่อฝั่งกัมพูชาเอง ซึ่งเรื่องนี้สร้างความวิตกกังวลต่อพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติที่รักศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยอย่างมวยไทยอยู่ไม่น้อย โดยทางเพจของกัมพูชาได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าข่าวดีกัมพูชายกเลิกคำว่ามวยอย่างเป็นทางการในซีเกม 2023 โดยได้บอกอีกว่าทางคณะกรรมการแห่งชาติเตรียมความพร้อมของซีเกม 2023 ได้ตัดสินใจถอดการใช้คำว่ามวย ออกจากการแข่งขันซีเกมที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤษภาคม กัมพูชาได้ตัดสินใจใช้คำว่าคุณเขมรแทนมวยไทยสักครั้ง เพื่อโชว์กีฬาเป็นอัตลักษณ์ ตามความประสงค์ของชาวกัมพูชา ถือเป็นการใช้สิทธิ์ในฐานะเจ้าภาพ ซึ่งกติกาในการแข่งขันต่างๆ ยังคงยึดตามกติกามวยไทย หลังจากข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป ชาวกัมพูชาก็ออกมาแสดงความชื่นชมยินดีกันเป็นอย่างมาก กัมพูชาบางคนบอกว่าชอบจัง อยากได้แบบนี้มานานแล้ว ขอบคุณผู้นำทุกท่านสำหรับความพยายาม และพี่น้องชาวเขมรทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามต่อไปเพื่อศิลปการต่อสู้เขมรเป็นที่รู้จักกันดีบนเวทีนานาชาติ เขมรคือปรมาจารย์แห่งศิลปการต่อสู้ที่แท้จริง บางความเห็นก็บอกว่าไทยคงไม่ส่งมาแข่งแน่ เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนเพิ่มขึ้น ต่อไปเราจะไปฟังความเห็นกันนะครับว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรที่กัมพูชาได้เปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนเขมร ซึ่งความเห็นทั้งหมดนี้ได้นำมาจากเพจ Amazing World Culture ครับพวกเขาจะมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง เริ่มที่ความเห็นแรกเขาบอกว่า เลิกส่งนักกีฬาไปแข่งเหอะ ปล่อยให้มันแข่งกันเองในประเทศ ความเห็นต่อมาบอกว่า เห็นด้วยครับ มันต้องการให้คนเข้าแข่ง ถือว่ายอมรับในกีฬาประเภทนี้ ถ้าเราไม่ส่ง ประเทศอื่นไม่ส่ง เดี๋ยวก็หายไปเอง ความเห็นต่อมากัมพูชาบอกว่า ถ้าคนของมึงไม่อยากแข่งกูจะไม่บังคับมึง แต่ถ้าจะมาก็ยินดีต้อนรับ ชาติหน้ามีจริงอย่าได้เข้าใกล้กันเลย โชคดีประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา เราเคยพลาดแล้ว ตอนมันเชิญบัวขาวไปชกโชว์ที่เขมร พอชกไป มันบรรยายว่านี่คือขุนเขมรหน้าตาเฉย ความเห็นต่อมากัมพูชาบอกว่า ถ้าไทยไม่เข้าร่วม จะแสดงให้โลกรู้ชัดว่าประเทศไทยขโมยศิลปะป้องกันตัวของเขมรจริง ๆ แต่ถ้าประเทศไทยเข้าร่วม คุณก็จะรู้ว่าคุณคือของเขมร ความเห็นต่อมานึกแล้วก็สงสารควาย ไม่อยากเอาไปด่าเขมร เพราะดูแล้วควายสูงส่งกว่าเขมรเยอะมาก ความเห็นต่อมากัมพูชาตอบกลับว่า ขอความกรุณาอย่าได้คิดด่าแบบนี้ มันเหมือนเป็นการดูหมิ่นกันอย่างรุนแรงครับ คือดูหมิ่นควายนะครับ คนไทยอีกคนตอบกลับว่า สงสารน้องควายมากเลยครับ ที่โดนเอาไปเปรียบเทียบกับเขมรป่านนี้น้องคงนั่งร้องไห้เสียใจจิตตกอยู่แน่ๆ กัมพูชาคนต่อมาบอกว่า พวกคุณจะเศร้าไปทำไม ความเห็นต่อมาทั่วโลกจะรู้จักคุณเขมร คนไทยมาตอบว่าเมื่อรู้แล้วเขาก็จะหัวเราะ ความคิดเห็นต่อมา อย่าประมาทนะ เขาเคลมไปเรื่อยๆ แล้วไปฟ้องยูเนสโกว่าของเขาอย่างโขนไทย หนังใหญ่ไทย ตอนนี้ว่าไทย นิทานพื้นบ้านไทย พอฟ้องเรื่อยๆยูเนสโกก็จะประกาศให้เป็นวัฒนธรรมร่วม เขาทำได้หลายครั้งแล้ว ตอนนี้กำลังเคลมชุดไทยดุสิต ชุดไทยจักรพรรดิ แล้วยังมีอีกหลายชุดไทย กัมพูชาคนต่อมาพูดถึงประเทศไทยว่า แล้วก็เดือดร้อนกันทั้งประเทศ คนไทยไปตอบกลับว่า เขาด่ากันทั้งอาเซียนแล้ว ยังไม่รู้สึกตัวอีก เขมรจริงๆ ความเห็นต่อมาขนาดเครื่องบินยังสีเดียวกับเราเลย ชุดก็คล้ายหมูกระทะยังเคลมเลย บอกว่าเอามาจากประเทศของมันหมด กัมพูชาคนต่อมาพิมพ์เป็นภาษาไทยว่า มึงอย่าลืมสิว่าอยุธยาเป็นของกัมพูชาในอดีต จาพนมกับบัวขาวก็เป็นคนกัมพูชา เห็นควายขี่อย่าไปขี่ตามควายสิ ใช้สมองน้อยนะครับ อย่าให้ใครมาปั่นหัวเราได้ อะไรที่เป็นของเขา อะไรที่เป็นของเรา คนไทยบางคนเขาก็ยอมรับ เพราะเขาเอาสมองมาใช้ แต่บางคนเอาหัวกล้วยมาใช้ กัมพูชาอีกคนบอกว่าคนไทยเจ็บมาก มีแต่คุณเขมร ไม่มีมวยไทย กัมพูชาฝันดีได้แค่ 3 คืนก็ต้องตกใจตื่นตอนตี 4เมื่อสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ IFMA ประกาศจะแบนทุกชาติที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมวยในศึกซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา เอาซิ เรื่องนี้ได้รับการยืนยันเมื่อเว็บไซต์เมเนเจอร์ออนไลน์ได้พาดหัวข่าวเมื่อวันที่ 21 มกราคมว่า IFMA ขู่แบนทุกชาติเข้าแข่งคุณเขมร โดยมีเนื้อข่าวว่าสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ รับไม่ได้ประกาศจะแบนทุกชาติที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมวยในศึกซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา เพราะมีการเปลี่ยนชื่อแต่ยังก๊อปปี้กติกาของมวยไทย เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ากีฬามวยไทยถูกบรรจุในการแข่งขันซีเกมมาช้านาน โดยจะใช้ชื่อว่ามวย ซึ่งทุกชาติจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือมวยไทย ซึ่งไทยเองก็พยายามผลักดันเพื่อไปบรรจุในการแข่งขันที่สูงกว่าอย่างเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกม อย่างไรก็ตามในการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเจ้าภาพมีการปรับเปลี่ยนจากกีฬามวยไทย โดยเปลี่ยนชื่อเป็นคุณเขมรหรือกุนขแมร์แต่กฎกติกาทุกอย่างยังเป็นของมวยไทย นั่นทำให้ IFMA ไม่พอใจเพราะมองว่าเป็นของปลอมทำเหมือนหรือมวยเถื่อน IFMA ขู่ว่าถ้าชาติไหนส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันรายการดังกล่าว จะถูกแบนจากทุกการแข่งขันที่ IFMA รับรอง ขณะที่ประเทศไทยก็ยืนยันจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมเช่นกัน ต่อไปเป็นความเห็นของเรื่องนี้นะครับ โดยความเห็นแรกนี้บอกว่าไว้แรงมากแม่ ตอนแรกก็คิดแค่ว่าเอาที่ใครสะดวกใจ ใครมีทัศพอได้ก็ไป นี่ถึงขั้นแบนกันเลย คุณพระ ออกแนว IFMA งัดกับยูเนสโกไกลๆเลยนะ แม้แต่สมาคมมวยยังไม่ยอมรับ แต่ยูเนสโกประกาศรับรอง ใหญ่มากนะวิ ความคิดเห็นต่อมาแบนเขมรก่อนเลยครับ แม้มันตลอดชาติ ไอ้ประเทศนักเคลม ไม่เคยลงทุนลงแรง เพราะไทยทำสำเร็จจะเคลมตีกินอย่างเดียว ความเห็นต่อมาแบนบอยคอตเลิกยุ่ง เลิกช่วยเหลือ ส่งคนเขมรกลับประเทศ ไม่ต้องเข้ามาหาหมอในไทย ปิดชายแดน นิสัยแบบนี้ต้องใช้ไม้แข็ง ปล่อยไว้มันจะยิ่งเอาใหญ่ อย่ามาหาว่ากลั่นแกล้งประเทศเล็ก ถ้าช่วยเหลือดีด้วยแล้วแหวงกัดก็ไม่ต้องมาญาติดีกันอีกต่อไป ความเห็นต่อมาไหนจะชุดไทยอีก หน่วยงานของรัฐข้าราชการประจำของไทยจะว่าไง รู้ไหมนักท่องเที่ยวต่างชาติบางกลุ่มเริ่มจะสับสนแล้วเนอหรือว่าจะดูเชิงพวกมันก่อน ความเห็นต่อมาตอบกลับว่า เรื่องนี้อยู่ในการดูแลของกระทรวงวัฒนธรรม พวกผมและคนไทยคนอื่นๆ เคยแจ้งเรื่องเขมรมาเคลมวัฒนธรรมไทยไปในเพจของกระทรวงวัฒนธรรมแล้วครับ แต่ทางกระทรวงกลับลบคอมเมนต์พวกผมเฉยเลย คงกลัวกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั่นแหละครับ ต้องรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วไปยื่นเรื่องเป็นกิจลักษณะแล้วแจ้งให้ช่องข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่ๆไปทำข่าวครับ ถึงจะเกิดเป็นกระแสให้กระทรวงวัฒนธรรมลุกขึ้นมาทำอะไรบ้าง ความเห็นต่อมาสงสารคนชาตินี้ สงสารหมาแมวยังดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาให้ข้าวหมามันยังรู้จักเรา สันดานคนป่า เพลอไม่ได้แทงข้างหลัง นี่จากเมื่อก่อนไม่เคยรังเกียจไม่เคยดูถูกคนเขมร ตอนนี้เกลียดเข้าไส้ ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาบอกว่า แล้วไงใครสนซีเกมครั้งนี้กัมพูชาจะเป็นเจ้าเหรียญทอง ความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เข้าใจและทำไมรัสเซียขยี้ยูเครน มันคงกวนตีนแบบนี้กันมานาน จบแล้วนะครับกับความเห็นบางช่วงบางตอนของเรื่องนี้ที่นำมาให้ชมกัน มีความเห็นไหนที่ตรงกับความคิดของท่านบ้าง หรือท่านมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ อย่าลืมบอกให้เราได้รับทราบด้วยนะครับ การที่กัมพูชาเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นคุณเขมร โดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเขาไม่ได้คัดค้านหรือติติงใด ๆ ย่อมแสดงให้เห็นว่าทางการกัมพูชาปล่อยให้คนของเขาเคลมศิลปวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของไทยเราแบบนี้เรื่อยๆ ย่อมมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง และไม่เป็นผลดีต่อประเทศไทยแน่ ในฐานะคนไทยเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดเข้ามาชมคลิปนี้จนจบ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ